วันมาคบ,บูชานั้นสำคัญขไหนวันมาคบ,บูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะครับและได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งในวันนี้ทางช่องสารธรรมจึงขอนำเกรดความรู้เกี่ยวกับวันมาคบ,บูชามาฝากกันครับ คำว่ามาคะนั้นเป็นชื่อของเดือนสย่อมาจากคําว่ามาคาบูรณมีหมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาคะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือนสครับเราในฐานะพุทธศาสนิกชนได้ทราบกันอยู่แล้วว่าในวันมาคะบูชานี้มีเหตุการณ์ที่พระสงฆ์1250รรูปมารวมตัวกันซึ่งพระสงฆ์ที่มานั้น ล้วนมีความพิเศษทั้งสิ้นและในวันนั้นเองพระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงคำสอนที่สำคัญฝากไว้ให้เรานอกจากนี้แล้วยังมีสิ่งพิเศษที่สำคัญอื่นอีกที่เราอาจจะยังไม่ทราบกันผมจะได้เล่าให้ฟังต่อไปนะครับก่อนอื่นเรามาฟังกันครับว่าความเป็นมาของวันมาฆบูชาในประเทศไทยนั้นเป็นมาอย่างไรบ้าง ข้อมูลจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กล่าวไว้ว่าพิธีทำบุญวันมาครบ,บูชานี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีมาในสมัยใดถึงอย่างไรก็ตามในหนังสือพระราชพิธี12เดือนอันเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเรื่องราวเกี่ยวกับการประกอบราชกุศลมาคบบูชาวไว้ว่าประเทศไทย เริ่มกำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาคาบูชาเป็นครั้งแรกในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สซึ่งมีการประกอบพิธีเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช2394ในพระบรมมหาราชวังก่อนโดยมีพิธีพระราชกุศลในเวลาเช้านมันสก,การพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศและวัดราชปดิสฐิสถิมมหาสีมาราม จำนวน30รูปฉันพัตตาหารในพระอุโบสถวัดพระศีรัตนศสสดารามเมื่อถึงเวลาคำ่ำพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จออกทรงจุดทูบเทียนนมัสก,การพระสงฆ์ทำวัดเย็นและสวดคาถาโอวาทปฏติโมกเมื่อสวดจบทรงจุดเทียน1250เล่มรอบพระอุโบสถมีการประโคมอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงมีการเทศนาโอวาทปฏิโมกหนึ่งกันเป็นเทศนาภาษาบาลีและภาษาไทยส่วนเครื่องกันประกอบด้วยจีวรเนื้อดีหนึ่งผืนเงินสามตำลึงและขนมต่างๆเมื่อเทศนาจบพระสง่งจำนวน30ร,ร,ร,รูปได้สวดรับในสมัยรักชกาลที่4นั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกประกอบพิธีด้วยพระองค์เอกทุกปี แต่ก็มียกเว้นบ้างในสมัยรัชกาลที่หเนื่องจากบางครั้งตรงกับช่วงเสด็จพระพาสก็จะทรงประกอบพิธีมาค้าบูชาในสถานที่นั้นๆขึ้นอีกแห่งนอกเหนือจากภายในพระบรมหาราชวังต่อมาการประกอบพิธีมาค้าบูชาได้แพร่หลายออกไปภายนอกพระบรมหาราชวังและมีการประกอบพิธีกันทั่วราชาอาณาจักรทางรัฐบาล จึงประกาศให้เป็นวันหยุดทางราชการด้วยเพื่อให้ประชาชนจากทุกสาขาทุกอาชีพได้ไปวัดเพื่อทำบุญกุศลและประกอบกิจกรรมทางศาสนานอกจากนี้ในปีพศ2549ทางรัฐบาลไทยได้ประกาศให้วันมาคาบูชาเป็นวันกระตันยูแห่งชาติอีกด้วยการที่วันมาคาบุชาสำคัญนั้นก็เพราะ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปฏติโมกแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังจากตัดสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือนซึ่งหลักคําสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆหากสรุปเป็นใจความสําคัญจะมีเนื้อหาว่าทําความดีและเว้นความชั่วทําจิตใจให้บริสุทธิ์ในวันนั้นเองมีเหตุอัศจรรย์4ประการเกิดขึ้น ทำให้วันมาคบ,บูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจาตุรงคสนิบาตแยกตามคําที่ประกอบกันได้ดังนี้นะครับจตุระแปลว่าสี่องค์แปลว่าส่วนสันนิบาตแปลว่าการประชุมดังนั้นจตุรงคสนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สีนั่นเองครับซึ่งเหตุอจจัศจรรย์ทั้ง4ประการนั้นได้แก่ 1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15บห้าคเดือน3ซึ่งพระจันทร์สวยมาคาเริก 2. มีพระสงฆ์จำนวน1,250รคูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายณวัดเวรุวันเมืองราชคฤตแควนมคตเพื่อสักการะพระสมมาสัมพุทธเจ้า 3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอารหาันต์ผู้ได้อภินญญาหกและข้อส พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือที่เราเรียกกันว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาอย่างไรก็ตามครับก่อนเกิดอัศจรรย์ทั้งสี่ั้างต้นนั้นยังมีเหตุการณ์ที่สําคัญเกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะครับนั่นก็คือพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจนพระสารีบุตรบรรลุปเป็นพระอรหันต์ก็คือในวันเพ็ญขึ้น15บห้าเดือนมกรา ก่อนจะเกิดเหตุการณ์วันมาคาบูชาก่อนที่พระพุทธองค์จะแสดงโอวาทปฏิโมกนะัดท้ำสูกราคาตานะักเขาคิจกูตนั้นพระสารีบุตรกำลังถวายงานพัดแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระองค์กำลังแสดงธรรมโปรดทีคณะปริภาชกหลานของพระสารีบุตรขณะที่กำลังถวายงานพัดนั้นพระสารีบุตรพิจารณาตามธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงโปรโดหลานชายในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาพระสารีบุตรได้ถึงซึ่งอรหรันตผลบรรลุเป็นพระอรหรนันต์ที่นั่นเองและหลังจากนั้นพระสารีบุตรจึงเหาะลงไปรวมกับบรรดาพระอรหันต์อีก1249รูปรวมเป็นพระอรหันต์1,250รบ12รูปพอดีพระพุทธเจ้าทรงสาธยายธรรมเรื่อง เวทนาปริฆหสูตรเพื่อระลึกถึงการบรรลุปเป็นพระอรหันต์ของพระสารีบุตรและควรฝึกสติปัฏฐาน4เกี่ยวกับเวทนานุป,ปัสสนาสติปัฏฐานคือการกําหนดรู้เวทนาโดยกําหนดระลึกรู้เวทนาทั้ง9ชนิดได้แก่ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อัอทุกขมสุขเวทนา 4. สุขเวทนามีอามิตร คือเจือความพอใจในกามเช่นมีความสุขเมื่อได้ทานอาหารอร่อย 5. สุขเวทนาไม่มีอามิสคือไม่เจือความพอใจในกามเช่นมีความสุขเมื่อทำสมาธิ 6. ทุกขเวทนามีอามิส 7. ทุกขเวทนาไม่มีอามิส 8. อทุกขมัสุเวทนามีอามิสและ 9. อทุกขมสุขเวทนาไม่มีอามิส โดยอาจจะพิจารณาเห็นเวทนาที่ปรุงแต่งทั้งความรู้สึกภายในจิตหรือความรู้สึกทางกายเวทนาที่ปรุงแต่งความรู้สึกทั้งทางใจและทางกายการเกิดขึ้นและการเสื่อมไปของเวทนาหรือกำหนดสติที่ระลึกรู้ถึงการมีอยู่ของเวทนานั้นให้สักแต่ว่ากำหนดรู้โดยไม่อา,อารมณ์เข้าไปใส่หากทำได้ความยึดมั่นก็จะลดลงครับ และหลังจากที่พระสารีบุตรได้บรรลุปเป็นพระอาหารหันต์และมารวมกับพระสงฆ์1,249รูปรวมเป็นพระสงฆ์1,250รูปแล้วพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จลงจากภูเขาคิชกูไปที่เวลุวันวิหารนอกจากนี้แล้วในวันมรกคบบูชาในเองพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาพระสารีบุตรและพระมหาโมกลานะเป็นคู่อัครสา,าวกเบื้องขวาและเบื้องซ้าย พร้อมกับตรัสว่าทั้งสองท่านได้บำเพ็ญบาร,รมีของการเป็นสาวกมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งอสงไขยกับอีกแสนกับจากนั้นพระพุทธองค์จึงแสดงโอวาทปฏิโมกดังนี้ขันติประมังตโปติติขานิพานังปรมังวัฒนติพุทธานนะหิปพัพพิโตปร,รูปคาติสมโนโหติ ปรังวิเหทย,ยันโตสภาพปาปัสะอาการนังกุศลัสสะอุปสัมปทาสจิตตะปริโยทปะนังเอตังพุทธณะศาสนังอนุปะวาโทอนุปะาโตปฏิโมเคจะสังวโรมัตตัญุตาจะพัสสมิงปัญจันตะสยานาสนังอธิจิตเตจะอายโยโค เอตังพุทธะศาสนงแปลว่าคันติความอดทนเป็นธรรมเครื่องเผาเกลเ็ดอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งผู้กําจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรปชิตผู้ทําสัตว์อื่นให้ลําบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยการไม่ทําบาปทั้งปวงการทํากุศลให้ถึงพร้อมการชรําระจิตของตนให้ขาวรอบ ธรรมนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายการไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายการสำรวมในปฏิโมกค,ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคการนอนการนั่งในที่อันสงัดความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งทรรเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเห็นได้ว่า มีหลักการ3ประการนะครับจากโอวาทปฏิมโมกที่เราควรนำไปปฏิบัติอย่างแรกก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงก็คือการลดละเลิกทําบาปทั้งปวงอันได้แก่อกุศลกรรมบท10ซึ่งเป็นทางแห่งความชั่วสิบประการที่เป็นความชั่วทางกายทางวาจาและทางใจทางกายนั้นก็ได้แก่การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์และการประพฤติผิดในกราม ทางวาจาก็ได้แก่การพูดเท็จการพูดส่อเสียดและการพูดเพ้อเจอ้อส่วนทางใจนั้นก็คือการอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นการผูกพยาบาทและความเห็นผิดจากทานองกรองธรรมหลักการอย่างที่สองนะครับก็คือการทํากุศลให้ถึงพร้อมก็คือการทําความดีทุกอย่างตามกุศลกรรมบท10ทั้งความดีทางกายทางวาจาและทางใจความดีทางกายก็ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบ็นผู้อื่นไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ประพฤติผิดในการมความดีทางวาจาก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดสอดเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อความดีทางใจนั้นก็ได้แก่ความไม่อยากได้ของผู้อื่นมีความเมตตาปรารถนาดีมีความเข้าใจถูกต้องตามตนองของธรรม และหลักการประการที่3ที่เราได้จากโอวาปิโมกแล้วครับก็คือการทําจิตใจให้ผ่องใสคือทําจิตใจให้บริสุทธิ์หลุดจากนิรวรณ์ไดคอยขัดขวางจิตใจไม่ให้เข้าถึงความสงบได้แก่ความพอใจในกามความพยาบาทความหดหู่ท้อแท้ความฟุ้งซ่านและความลังเลสงสัยจากหลักการทั้ง3มอย่างนั้นเราก็จะสามารถสรุปเป็นใจความสําคัญได้ว่าให้ทําความดี ละเว้นความชั่วและทําจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองครับโอวาปทปฏิโมกนี้ก็คือโอวาทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตการจะต้องแสดงในที่ประชุมสง์ส่วนการแสดงโอวาปทปฏิโมกของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นหลังจากตัดสรูแล้ว9้าเดือนและทรงแสดงเพียงครั้งเดียวเท่านั้นการที่เราจะนําหลักการจากโอวาปทปฏิโมก มาปฏิบัติให้สำเร็จผลเราจะต้องประกอบด้วยอุดมการณ์สประการได้แก่หนึ่งความอดทนอดกลั้นคือไม่ทำบาปทั้งกายวาจาและใจ 2. ความไม่เบียดเบียนคืองดเว้นจากการทำร้ายหรือเบียดเบียนผู้อื่น 3. ความสงบได้แก่การปฏิบัติตนให้สงบทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ 4. นิพพานได้แก่การดับทุกข์ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด ในพระพุทธศาสนานอกจากนี้แล้วเพื่อให้เป็นไปตามอุดมการทั้งสีนี้เราก็ต้องมีวิธีการ6ประการดังนี้ครับอย่างแรกไม่ว่าร้ายคือไม่กล่าวให้ร้ายโจมตีใครสไม่ทำร้ายคือไม่เบียดเบียนผู้อื่นสาสำรวมในปฏิโมกค,คือเคารพระเบียบไม่ในกฎกฎติการวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม 4. ี่รู้จักประมาณคือรู้จักความพอดีในการบริโภค 5. อยู่ในสถานที่สงัดคืออยู่ในสถานที่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม 6. ฝึหกหัดจิตใจให้สงบก็คือการฝึกหัดชำระจิตใจให้สงบเมื่อเราทราบถึงความสำคัญของวันมาคาบ,บูชาแล้วนะครับทุกท่านคิดว่าเราควรที่จะทำบุญทำกุศลอะไรกันบ้างในวันมาคาบ,บูชานี้ครับสำหรับผมแล้ว การปฏิบัติตนที่เราควรทําในวันมาฆบูชานะครับอย่างแรกก็คือในช่วงเช้าเราควรที่จะทําบุญตักบาตรฟังธรรมช่วงบ่ายก็จะเริญสมาธิภาวนาทําจิตใจให้สงบและช่วงค่าก็นําดอกไม้ทูบเทียนไปเวียนเทียนสามรอบที่พระอุโบสถและช่วงที่เดินอยู่นั้นให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วยนะครับหรือเราสามารถทําง่ายๆโดยการสวดมนต์ และระลึกถึงคําสอนของพระพุทธองค์จากโอวาทปฏิโมกซึ่งก็คือการทำความดีและเวน้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมหวังว่าในวันมาค้าบูชานี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ